นายกรัฐมนตรีนะคะ มอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ และมอบบ้านให้กับผู้ร่วมในโครงการซ่อมบ้านผู้พิการผู้ยากไร้จังหวัดนครพนม ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ และมอบบ้านตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สำหรับพิธีมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุในความครอบครองของกระทรวงกลาโหมบนที่ราชพัสดุ คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐในความครอบครองของกระทรวงกลาโหม โดยเห็นชอบให้กระทรวงกลาโหมนำที่ดินที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์มาให้ประชาชนทำกิน จึงนำที่ดินสนามบินนครพนมบางส่วนตั้งอยู่ที่ตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มาจัดสรรให้ประชาชนใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตร มีเนื้อที่ประมาณ หกร้อยหกสิบเอ็ด ไร่เศษ มีราษฎรได้สิทธิการเช่าจำนวน เจ็ดสิบสาม ราย รวม แปดสิบ แปลง ดำเนินการจัดให้เช่าเพื่อทำการเกษตร ในอัตราค่าเช่าไร่ละ ยี่สิบ บาท ซึ่งประชาชนได้รับสิทธิตามโครงการสัญญาเช่าที่ถูกต้อง สามารถทำกินโดยชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และมีความสุขยั่งยืนต่อไป